สวัสดีครับอยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้ก็มีนาด่างมาให้ดูแล้วครับนี่ครับนาด่าง บอนนาด่างนะครับ ลายนี้ ลายนี้น้องล่าเจอบ่อยนะครับ ต้นนี้ขายไปแล้วนะครับ สามพันหกร้อยห้าสิบ เหมือนกันครับหลอดใหม่กำลังมานี่ หลอดใหม่กำลังมาแล้วก็ มี ใบนี้นะครับใบนี้ต้นใหม่ ปลายไหลล้วนๆครับชุดนี้แล้วก็ติดด่างมาดีมาก เขากำลังแทงใบใหม่มานะครับต้นนี้ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย มายังไงแบบนั้นใส่กระถางเอาไว้ก่อนให้เขาฟื้น ปลายไหลล้วนๆครับ ส่วนต้นนี้ก็มี ลูกค้ารับไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ส่งจะส่งวันจันทร์นี้ สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับลายชัดเจนหลอดใหม่กำลังจะมา คาดว่าน่าจะติดด่างครับเพราะว่า ต้นนี้ ใบใหม่เริ่มจะกลางแล้วเริ่มเริ่มมีลายให้เห็น นี่ครับ นี่ เริ่มมีลายให้เห็นข้างใน ยังไม่ชัดเพราะว่าเขายังใบอ่อนอยู่ แต่เริ่มมีลายให้เห็น ต้นนี้ก็ สามพันหกร้อยห้าสิบ เหมือนกันครับ สำหรับใครที่จะเอาไปเลี้ยงแล้วตั้งแม่ก็สามารถตั้งได้นะครับเพราะว่า เขามี ตาหน่ออยู่ข้างล่างครับ เล็กๆถ้าเขาแทงใบออกมาสัก สามสี่ ใบเนี่ย เดี๋ยวหน่อของเขาก็ ไหลไหลของเขาอ่ะ ก็จะออกมาตามนะเพราะว่าบางต้นที่ว่าเล็กจัดๆก็ยังมี ไหลออกมาให้เห็นนะครับ ต้นนี้สามารถไปตั้งแม่ได้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย เขาจะโตไวมากเพราะเขาเป็นปลายไหล นี่ แล้วก็มี ติดด่างมาแล้วนะครับใบใหม่ก็ติดด่าง นี่ ที่เห็น ยับยับนั่นคือรอยรอยที่เขามีความด่างนะครับมีมีการติดด่าง ต้นนี้ก็ ด่างเหมือนกันครับด่าง ด่างดีด่างชัด แล้วก็มี ใบใหม่นะครับเริ่มจะกลางมาแล้วแล้วก็มีติดด่างให้เห็นนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ชุดนี้ได้มาเมื่อวานครับที่ไปหามา เมื่อวานก็ถ่ายคลิปตอนที่ไปหานะครับแต่ว่า memory card เต็ม มันก็เลยตัดไปเฉยๆเลย ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้คลิปต่อเนื่องนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ตัดลงให้ดู นี่ก็เอามาให้ดูเฉพาะที่ว่าเราได้มาเมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ดีใจมากได้เจอแบบ ลายเด็ดๆลายสวยๆ ลายนี้น้องลาจะเจอบ่อยนะครับ เพราะว่าเราไปที่หมายเดิมเรา เรารู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน เราก็ไปเอา อ่าที่ซ้ำๆของเราได้ เพราะว่าต้นแม่เราไม่ได้เอามานะครับ ต้นแม่เขาออกดอก ออกดอกแล้วก็มีไหล กระจายไปทั่วนะครับ เราก็ไปหา ตามกลุ่มเดิมที่เราเคยหานะครับ เราก็ได้มา นี่ เราก็ได้มานะครับ ได้มาสิบกว่าต้นเลยนะเมื่อวาน ลายแบบนี้ล้วนๆนะ ปลายไหลล้วนๆเลย นี่ ปลายไหลล้วนๆ นี่ ลายสวยๆ หนึ่ง หนึ่งศอกกว่านะ หนึ่งศอกกว่า ก็สูง เป็นปลายไหลเหมือนกัน สองใบ อันนี้สองใบแล้ว นี่ ลายด่างชัดๆ สวยๆ สองใบ ส่วนต้นเล็กๆ เล็กๆลาย ลายก็ค่อนข้างจะน้อย ก็แต่ว่าก็สองใบด่างเหมือนกันนะครับ นี่ ต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆลายจัดเหมือนกันครับ ลายสวยๆ ชุดนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีลูกค้ารับไปนะครับ ยังอยู่ เพราะว่าน้องล่าลงขาย เรื่อยๆใน Facebook ไม่ใช่ว่าขายทีเดียวจะได้หมดนะครับ ก็ค่อยๆขายไปเรื่อยๆ ต้นสองต้นสามต้นแล้วแต่นะครับ ขายไปเรื่อยๆ หมดต้นไหนก็ตอนนั้น ก็ได้ต้นนี้มาแถมมาหนึ่งต้นเมื่อวาน สีสวย แต่ว่าใบไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าด่างลงก้านต้นนี้ ด่างลงก้าน ก็เลยเก็บไว้เอง เพราะว่ามันน้อย ลายมันน้อย เก็บไว้เอง จะขายเฉพาะลายแบบนี้นะครับ ลายแบบนี้ ก็มีอยู่หลาย หลายต้น ได้ประมาณสิบกว่าต้นเมื่อวาน จิ๋ว จิ๋วก็มีครับ จิ๋ว ลายสวยมาก อันนี้เป็นปลายไหลเหมือนกัน ปลายไหลแล้วด่าง ด่างเกือบทั้งใบ อันนี้ก็เลี้ยงไว้ก่อนรอดูใบใหม่ เพราะว่ามันยังเล็กมาก นี่ แต่ที่เด็ดๆเลยก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้เด็ดมาก ใบใหม่ออกมาก็ด่างแล้วให้เห็นนะครับ เดี๋ยว กลางเมื่อไหร่เนี่ย น้องล่าจะ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ มองแบบนี้ก็เห็นแล้วว่าเขาด่าง สวยด้วย ชุดนี้สามพันหกห้าสิบนะครับ ก็ไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนี่คือต้นนี้ ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยเหลือแต่ส่งให้วันจันทร์ครับ เพราะว่า เราไม่อยาก ส่ง วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มันต้นไม้มันจะค้างได้นะครับ จะไปค้างวันอาทิตย์ เราเลือกที่จะส่งวันจันทร์ดีกว่า นี่ สวยๆครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของช่องยิ้มสดใสนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามไปที่ Facebook ของ อาน้องล่านะครับ ชื่อช่อง คิมบาร์บี้เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ถ้า ถ้าใครที่พิมพ์ไม่ถูกนะครับ ก็ทิ้ง อ่า ไอ ดี ไลน์ หรือว่า Facebook ของท่านไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวน้องลาจะ แอดไปเองนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ